สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้มาในหัวข้อง่ายๆเลยครับทำไมความรักครั้งนี้มันถึงจบลงนะเพราะว่าจริงๆมีหลายคนเนี่ยเขามาถามพี่หมอเวลาที่แบบว่าความรักมีปัญหาแล้วความรักมันได้จบลงไปเนี่ยบางคนก็ยังจะคาใจว่าเอ๊ะทำไมมันถึงจบทำไมมันถึงไปต่อไม่ได้วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนและรักแฟนดีคลิปนี้ไม่ใช่คำทำนายของคุณไม่ต้องดูนะครับแต่ว่าใครที่เพิ่งเลิกลากับแฟนไปแล้วยังมีปัญหาคาใจอยู่เอ๊ะทำไมความรักครั้งนี้ถึงจบลงนะครับผมมาดูกันในคำทำนายนี้อาจจะเป็นของคุณนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่หมอเปิดดูพลังงานเบื้องต้นก่อนว่ายังเราใช่เจ้าของคำทำนายนี้ไหม ไพ่ครับบอกหน่อยครับว่าคนที่เป็นเจ้าของคำทำนายนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างสองถ้วย สองเหรียญเรายังคิดเรื่องนี้วนเวียนอยู่นะเราคิดอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แหละอยากที่จะเป็นอิสระแต่มันยังวนเวียนอยู่เอาจริงๆอะครับผมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วอิสระแล้วแต่ว่าอะไรครั้งเก่าอะไรเก่าๆของคุณเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่มันยังคาใจอยู่มันยังติดคาใจอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะครับผมที่ยังสงสัยยังรู้สึกว่าคาใจในความรักครั้งเก่าอยู่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ฟูมฟายเราอาจจะไม่ได้ร้องไห้เราอาจจะอยู่ได้แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นอิสระแล้วแต่มันยังคาใจในเรื่องนี้อยู่นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณและเป็นคำทำนายของคุณนะครับอ่ะใครตรงไปต่อกับพี่หมอยกมือขึ้นนะครับผมส่วนใครที่อยากที่จะดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอนะครับผมคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับมาดูดวงส่วนตัวกันมาเจาะลึกเรื่องนี้ส่วนตัวกันอ่ะมาดูซิว่าเพราะอะไรความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงเพราะอะไรกันนะ หกถ้วยเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอ๋อมีมือที่สามเข้ามา จริงๆคุณกับคนรักอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับผมหรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้สึกดีกันมาก่อนนะครับผมนะหรือเจอครั้งแรกรู้สึกเฮ้ยเราคุ้นคนนี้จังรู้สึกคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คุ้นสำหรับเราแต่มันมีเรื่องอะไรบางอย่างมาให้ตัดใจเรื่องบางอย่างอะไรที่มาให้ตัดใจคือเรื่องนี้ครับคือเจ็ดดาบเจ็ดดาบหมายความว่ามีความสงสัยก็ได้หรือมีความไม่แน่ใจก็ได้ความไม่แน่ชัดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือที่สามไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำเป็นแบบเป็นเรื่องราวความลับของเขาหรืออะไรของเขาที่เรารับไม่ได้ มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงนะครับผมอ่ะเรามาดูแล้วจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่มันจบลงแล้ว สองถ้วยจริงๆรักกันมากนะ จริงๆรักกันมากนะพวกคุณสองคนช่วยเหลือกันแล้วก็เหมือนกันดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเราแค่จะทนไม่ได้เท่านั้นเองที่ความสัมพันธ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นรอง เท่านั้นเอง นะครับผมมันก็เลยทำให้เรื่องราวครั้งนี้มันจบลงนะ ต่อมา เลยตัดสินใจใช่ไหมครับ เลยตัดสินใจว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับมันควรที่จะจบกันไปแล้วก็เริ่มใหม่ นะต่างคนต่างเริ่มใหม่ต่างคนต่างเดินทางใหม่ของกันและกันแต่ว่าในใจของคุณก็ยังคิดและวนเวียนคิดถึงกันอยู่ด้วยเหตุผลที่ว่าคุณสองคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ถูกชะตากันนะครับผมรู้สึกว่ารู้สึกใช่ไปซึ่งกันและกันแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วก็ยังมีการคิดถึงยังมีการโหยหายังมีการวนเวียนซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นบทสรุปสุดท้ายในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไงจะได้กลับมาหรือว่าจบขอให้ไพ่ตอบด้วย จริงๆความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะครับแต่เหมือนถูกพักเอาไว้ก่อน นะครับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่จบนะครับแต่มันเหมือนดูถูกพักเอาไว้ก่อนนะครับผมต่างคนต่างพักนะครับแต่ว่ายังมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงถึงกันยังวนเวียนถึงกันอยู่นะครับผมนะ ยังมีอะไรบางอย่างที่เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับนะต่างคนต่างยังคิดถึงเรื่องของกันและกันอยู่เสมอคุณสองคนเอาง่ายๆความรักครั้งนี้แม้ว่าจะจบกันไปแล้วแม้ว่าเขาอาจจะมีมือที่สามหรือมีความลับอะไรที่แบบซ่อนไว้แล้วคุณรับในส่วนตรงนั้นไม่ได้ทำให้ต้องแยกย้ายกันแต่ว่าจริงๆแล้วคุณสองคนยังคิดถึงกันมากยังรู้สึกอะไรบางอย่างถึงกันและกันนะครับผมในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเป็นอิสระเขาอาจจะรู้สึกเป็นอิสระแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันเหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฝ้ารอซึ่งกันและกันอยู่ นะครับผมแม่ ไม่รู้ว่า คลิปนี้ออกไปแล้วจะเป็นยังไงคนจะรู้สึกยังไงกับคำทำนายของตัวเองแบบนี้นะครับผมตรงไม่ตรงยังไงนะครับผมบอกพี่หมอด้วยส่วนใครที่อยากส่องลึกส่วนตัวนะครับผมดูดวงเรื่องนี้นะครับผมส่วนตัวกับพี่หมอนะครับผมสามารถที่จะทักมาได้เลยนะครับผมคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับเรามาคุยกันนะ